ไปสวัสดีลุงตู่กันนะเชิญนะเชิญเชิญนะเชิญ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านนายกรัฐมนตรี กระผมในนามของสมาคมที่พระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมเคมีในพระอุปถัมภ์ของศาสตราจารย์ดร.สุมาลัยรัตน์อัครราชกุมารี สมาคมวิชาสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท พัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์กัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ หรือแทนประเทศไทยทุกคน รู้สึกเป็นเกียรติและขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงในวันนี้ การแข่งขันคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศต่างทั่วโลก โดยจัดให้มีการแข่งขันคณิตศาสตร์เป็นวิชาแรกเมื่อปีพุทธศักราช สำหรับปีพ.ศ. 2559 นี้ มีนักเรียนอบรม2ครั้ง แล้วสอบคัดเลือกนักเรียนได้จำนวน 23 คน เป็นผู้แทนร่วมแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น 594 คน ผู้แทนประเทศไทยได้รับรางวัลทั้งหมด คณิตศาสตร์ รางวัล The Best Experiment 1 รางวัลจากวิชาฟิสิกส์ และรางวัล The Best แต่ระดับปริญญาตรีจนถึงการศึกษาปริญญาเอกว่า ทุนโอลิมปิกจบจนสิ้นพระชนม์เมื่อปีพุทธศักราช 2551 นับเป็นพระมหา
คัดเลือกผู้แทนประเทศไทย 6 คนประกอบด้วย นักเรียนจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกรุงเทพมหานครจำนวน 1 คน สวนกุหลาบกรุงเทพมหานครจำนวน 1 คน ไม่สามารถมาได้ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จังหวัดนครปฐมจำนวน 1 คน ฮ่องกงสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 16 กรกฎาคม ศกนี้อุดมศึกษากรุงเทพมหานครจำนวน 2 คน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการคนประกอบด้วย นักเรียนจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จังหวัดนครปฐมจำนวน 2 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเป็นผู้ควบคุมทีม จะเดินทางไปแข่งขันณเมืองคาซานสหพันธรัฐรัสเซีย ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 19
อีกวันหนึ่งได้มีโอกาสพบกับอนาคตของประเทศไทย อนาคตของคนไทยในช่วงระยะเวลา 20 ปีข้างหน้าตามยุทธศาสตร์ ของรัฐบาลที่เราจะวางไว้ 20 ปีข้างหน้านะครับตั้งแต่ปี 60 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็จะกลับมาเป็นกำลังสำคัญของเรา ไม่ว่าจะ อะไรไปแข่งขันกันผลจะออกมาไงก็ตามมันรับได้หมดนะเท่าไหร่นะ 70,000 ใช่ไหม 70,000 แล้วเลย23 คนภูมิใจไหมลูกภูมิใจนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะเฉพาะเข้าแถวนี่ก็เหนื่อยแล้ว กี่รอบแล้วล่ะ ต้องมาชี้แจงต้องมารับฟังต่างๆแต่ทั้งหมดมันอยู่ใน ตัวของหลานเองอยู่แล้วทุกคนนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือยินดีในนามนายกรัฐมนตรีในนามของรัฐบาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังไว้ก็คือว่าเราได้ไปแสดงออกให้เห็น นะในการคิดในการ แข่งขันของเราเนี่ยว่าเราสามารถจะสู้กับคนต่างๆ ต่างประเทศเขาได้ไหมซึ่งจากที่อาจารย์ สรุปมาเมื่อสักครู่เนี่ยได้รับรางวัลมามากมาย 400-500 รางวัลเนี่ย400 กว่ารางวัลแล้วก็ชนะเลิศนั้น120เนี่ยผมว่าไม่ใช่คนน้อยๆนะ เลื่อนอนาคตเราได้อย่างไรก็เพราะด้วยคนพวกนี้เพราะเดี๋ยวลุงก็แก่ตายกันหมดแล้วใช่ป่ะอายุ60แล้ว60กว่าแล้วเพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่าอีก20 ปีหน้าเป็นไงเพราะฉะนั้น20 ปีหน้าคนกำลังจะเกิดมาวันนี้ปีผมก็เป็นสอนเขาต่อไปมันจะอยู่ในอาชีพอะไรก็แล้วแต่ มันต้องกลับมาดูที่ว่าเอ๊ะประเทศชาติอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นการมีโอกาสไปแข่งขันครั้งนี้ ทั้ง5กลุ่ม5กลุ่มเลยนะแล้วก็ต่างประเทศซึ่งมันไม่เหมือนกันทั้ง5ประเทศที่ว่าที่ไป รู้สึกเราไม่เคยไปประเทศอะไร จอร์เจียมั้ง นะ แต่เห็นแล้วความแตกต่างแต่สิ่งที่ผมภูมิใจก็คือว่าผมไม่เห็นว่าคนไทยจะด้อยกับเขาตรงไหนเลย เมืองนี้ก็ขยายแล้วที่สวทช ตรงนี้นะ เป็น อินโนโพลิส เป็นอะไรล่ะเมืองแห่งการวิจัยและพัฒนา แล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็น smart city ไปตามจังหวัดโน้นจังหวัดนี้อีก นะ โชคดีนะจ๊ะ
เข้าแถวเลยครับมา
อาจารย์ชื่ออะไร
ใครยังไม่ได้รับเรียกเข้ามาเลยครับ
คือมันมีกล้องเดียว เราตัวเล็กนี่เหมือนกัน ได้
เอาใครมาเร็วๆเข้าโอกาสดีนะ
เอานะลูก
โอเคครับมา
เอาลง ดีนะจ๊ะ
ครับขอบคุณครับ
โชคดีลูกทุกคน สอน